พี่ตุ๊กให้ location มาคือร้านพิซซ่าของอดีตสามี
ก็เขาเป็นพ่อของลูกไหมคะ
ไม่โกรธกันหรอ
ก็โกรธค่ะโกรธอยู่สัก3 ปีนะ
แต่ว่าช่วงแรกๆทำใจไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่คุยไม่คุยไม่อยากคุย ไม่อยากคุยเพราะถ้าคุยเดี๋ยวจะปากเสียแต่ตอนหลังคุยเถอะลูกก็เรียนเมืองนอกอย่างน้อยเราปรึกษากันเรื่องลูกถูกไหมคะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ตุ๊กคิดเสมอว่ามันต้องคุยเพราะเรามีลูกด้วยกัน
ถูกต้องถ้าฉันไม่มีลูกกับมันนะโอ้
ก็แยกกันไป
ร้านนี้ฉันก็ไม่เหยียบ
เมื่อกี้เจอกันเห็นสบตากันก็คุยกันดีนะ
เพราะลูกไง เขาเป็นพ่อเราเป็นแม่ ถูกไหมแล้วเราจะมานั่งกัดให้ลูกเครียดทำไมอ่ะ
ลูกมีอาการไหมแบบวันที่เราต้องแบบ มีปัญหากับพ่อเขา
ไม่ มันรู้แล้วมันรู้ ตบบ่าแม่
ลูกอะเหรอ
แฟงรู้อยู่แล้ว
แต่ว่าพี่ตุ๊กก็เลี้ยงลูกมาด้วยความแบบความรักเต็มที่ส่งเต็มที่เรียนเมืองนอกทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่